ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ด้วยครับผมโอ้โหก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้สองรอบเลยเป็นไงล่ะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Forsaken กันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ Forsaken ก็ทำการอัปเดตตัวละครใหม่ตัวละครนั้นก็อย่างอ่าตัวละครที่มีชื่อว่า Taph นะฮะกูอ่านถูกไหมเนี่ย อ่านี่นี่ Taph skin ก็เอาไม่มีด้วยอ่า skin ก็จะเป็นประมาณตามนี้นะครับผมอ่า stat status ก็ถือว่าปกติเหมือนชาวบ้านเขาก็ความยากอยู่ที่สี่ดาวเลือดเก้าสิบ stamina ร้อยหนึ่ง speed ยี่สิบกับสิบสองก็ปกติ แต่เราจะมาดู skill ดีกว่าแล้วเราไปดู skill กันในเกมกันดีกว่า เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาก็เข้าเกมกันเลยภายในแปดวินะก็ไปไป ก็นะผมแน่นอนครับ เราไม่มีหรอกภาพประกอบ เรามีแต่ภาคปฏิบัติ โอเค เจอเจสันวอร์เฮ อ้าวแหละมาดูที่ skill แรกอย่าง skill แป๊บนึงนะ อย่าง skill วางไอ้ลวดหนามลวดกับดักหรือจะอะไรก็ช่างมันเถอะ เอ่อทริปวิดเหรอกูอ่านถูกไหมอ่าน่าจะอ่านผิดแหละแต่ก็ช่างช่างมันกันนะ เอ๊ะ โอเคช่างมัน เอาเป็นว่าอธิบายกันก็คือไอ้ skill เมื่อกี้ มันจะกันแบบก็การที่เห็นเห็นก็คือมันจะวางแบบ อ่าลวด อะไรอย่างนี้ไว้เนาะ แบบอ่าเป็นลวดที่ไว้ขาสะดุดก็ตามที่เห็นกันในหนังหรืออะไรพวกนี้ปกติก็ชิบหายละ เรียบร้อย เดี๋ยวไอ้ skill เมื่อกี้กูจะอธิบายอีกที แต่มันไล่กูไม่หยุดเลยวะ หนีก่อนหนีก่อน ชิบหายแล้ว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  โอเคดักไว้ดักไว้ โอเค น่าจะพ้นแล้วน่าจะพ้นแล้ว ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ โอเคมาอธิบาย skill อีกทีนะอ่า skill นี้เป็น skill trip หรือว่าวางนี่เป็นแนวเชือกไว้อย่างนี้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะตามที่เห็นเลย โดยความสามารถของมันก็คือเมื่อมีฆาตกรมาเหยียบนะผมของไอ้ skill เนี่ยของไอ้ตัว Taph อะฆาตกรจะโดนเปิด map จากคนทั้งเกมก็มันจะเป็นเปิด map จากระยะหนึ่งร้อยเมตรจาก Taph อะนะกูอันนี้ไม่รู้มันเป็นแบบยังไงแต่ในวิกิมันเขียนอย่างเงี้ยคือหนึ่งร้อยอะหนึ่งร้อยจากตัวกูหรืออะไรทำนองนี้มั้ง แต่เขาตีความว่าหนึ่งร้อยเมตรแล้วกันอะ โอ้ที่กับพอฆาตกรมาเหยียบทุกคนในเซิร์ฟก็จะเห็นที่อยู่แบบกับ Taph ในระยะหนึ่งร้อยเมตรหรืออาจจะห่างจากนี่หนึ่งร้อยเมตรมั้งก็ก็ไม่รู้ดิอ้าวใครเหยียบวะเนี่ย อ๋อไม่ไม่ระเบิดเอง ก็จะเห็นตัวฆาตกรส่วนฆาตกรที่มาเหยียบก็จะโดน buff slow สองเป็นเวลาสี่วินาทีซึ่งไม่หานะสำหรับฆาตกรบอกเลยว่า slow สองนี่กูบอกนานแบบช้ามากเลยนะ อ่ะจบที่ skill แรกผมก็มาต่อที่ skill สองก็อย่างที่เห็นนะคือที่ผมใช้ใส่เจสันไปแค่สองอ่ารอบนึงนะ skill มันจะเป็นอ่า supply ทิปทิปทิปไมไม่ไม่รู้ว่าไม่ออกอ่านผิดก็ต้องขออภัยแต่ที่นั่นคือกูอ่านผิด โดยอ่ะโอเค จบเกม เอาใหม่อีกสักตาแล้วกัน โดยความสามารถของไอ้ skill ระเบิดนะครับผมก็อย่างที่เห็นไปก็เมื่อกี้ก็คือเป็นเป็นระเบิดที่เสียงดังมากๆใส่หูฆาตกรก็มั่นใจว่าน่าจะมีหูแตก แต่ว่าความสามารถของมันก็คือถ้าเกิดฆาตกรมาเหยียบครับผมก็จะแบบเป็นการระเบิดแล้วก็ทำให้ติดสถานะ Hell Hell Rage Hell Hell Rage Hell ไม่รู้อ่ะถูกไหมแต่ก็นี่น่าคือที่มีศัพท์อังกฤษอ่ะให้มั่นใจว่าผมอ่านผิด ตัวไอ้ Hell Rage นี่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมก็ลืมเมื่อกี้เลยว่าทำอะไรได้ก็แต่ที่แน่คือแบบมันจะระเบิดแล้วทำให้จอของฆาตกรเป็นสีชมพูแล้วก็ทำให้ติดอีกสถานะหนึ่งเป็นสถานะเอ่อ supply หรือเปล่าวะจำไม่ได้ระดับสามซึ่งจะทำให้กล้องอ่ะมันส่ายไปส่ายมาแบบไม่รู้มันส่ายไปมันมันเป็นเป็นอย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยเอาเห็นภาพปะเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละแต่ที่แน่คือไอ้แถบระเบิดเนี่ยสามารถโดนตัวเองแล้วก็เพื่อนได้สามารถโดนกระตุ้นจากอย่างอื่นได้ตามที่มันบอกก็คือเพื่อนมึงไปเหยียบมันก็ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยโอ้ด่านนี้เอาเป็นเอ่อตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วก็เดี๋ยววางแท็บนี่ไว้ตรงตรงอื่นเดี๋ยวไอ้แท็บนี่กูจะสาธิตให้ดูเลยว่าแม่งเป็นยังไงตอนโดนอ่ะเพื่อเห็นภาพฆาตกรแบบไม่ไม่ได้เป็นฆาตกรจะไม่เจอไงเข้าไปโดนมันจะสามารถระเบิดได้ภายในสามสิบห้าวินาทีถ้าเกิดไม่โดนใช้งานนะก็รอสักตรงนี้รอสักแป๊บหนึ่งโอเคมันก็ไม่เชิงว่าหมุนอ่ะนะดูสโลว์ฮะมันก็ไม่เชิงว่าหมุนนะแต่ตอนแต่ตอนแรกไม่รู้ทำไมคือโดนทีนี่กูหมุนรอบสามสามร้อยหกสิบองศาเลยแต่ก็ตามที่เห็นครับเมื่อกี้ก็คือผลลัพธ์ตอนที่มีคนไปเหยียบมันนะฮะเห็นภาพไหมคือติดจอชมพูพอหน้าจอมันก็โดนหันทางอีกไปทางนึงแบบแบบบังคับอะเออไว้ตรงนี้ก่อนไปช่างมันเถอะเออยกเลิกไม่ได้ขอบใจมากแต่เอาจริงๆก็คือก็ชิบหายช่วยกูหน่อยช่วยใครเนี่ย Hellraid Hellraid ทำอะไรได้นะนี่กูติดสถานะ Hellraid หนึ่งเนี่ยไม่รู้เอ่อไปหาวางตรงนี้ไม่อยู่ข้างหลังกูไม่อยู่โอเคสวยไปหนีเอาตัวรอดหนีเอาตัวรอดติดตรงนี้ เอ้ย เจสัน เจสัน อยู่ในสถานะนั้นก็ยังโดนเปิด map ว่ะ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่อาจจะไม่ แต่ว่าไม่น่าโดน slow นะ คิดว่า อ่า คิดว่านะ โอเค หนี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 เพื่อนหนี เอาเป็นตรงนี้ กูรู้สึกไอ้ Taph นี่ ไอ้ ไอ้ ไอ้หานี่แม่งน่าใช้ได้ใช้บ่อยเลย แล้วก็ตรงนี้ กูกะ มาดิ กูจะให้มึงสองเด้งเลย กูจะให้มึงโดน อย่านะ โอเค ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว โอเค อุ้ย ถือว่าเป็นตัวที่เหี้ยพอตัวเลยเนี่ย แบบ เปิด map ไม่หยุดอะ โอเค ตัวนี้หายไปละ เจสันก็ยังไม่น่าอยู่แถวนี้ ก็ เอ่อ ไว้ประมาณตรงนี้ ตรงบันไดนี่แหละ เผื่อมันขึ้นมาจะได้นี่ นอกจากมันจะรู้ดีอะ ปา โอเค โดน slow แล้ว ไป โอเค โดนอีกสองต่อไปดิมึง มาดิฮะ โดน โดน โดนทั้งนี่เลย ทั้ง slow ทั้งไม่ให้มอง อีกว่ากูบอกเลยมึงขี้แตกอะ เป็นกูกูร้องไห้แล้วเฮียฆาตกรเจออย่างเงี้ย โอเค ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม ติดตามไปตรงนี้ เรียบร้อย โดน slow <laughs> โดน อ่ะ อ่ะ อ้าว สัตว์เอ้ย เชลสกี้ ต้องวิ่งฆาตกรมาดูตรงนี้ เหมือนมันยอมโดนอะ เอาอะไรยังไงอย่าตายนะ โอเค เราชนะละ และนี่ก็คือทั้งหมดของการเลือกตัวละครใหม่อย่าง Taph และการอ่ารีวิว skill นะผมก็ไม่อ่ากูไม่ได้อาจจะเป็นการรีวิวแต่ก็ไม่ได้บอกว่ารีวิวก็คิดเอาเองแล้วกันนะ แต่เรื่อง skill นี่คือเอาไว้กวนตีนฆาตกรได้อย่างเห็นได้ชัด เพราะว่า skill มันแบบมันก็ไม่ได้ cooldown นานนะ คุณเห็นป่ะมัน cooldown แค่แป๊บเดียวเอง แถม skill ก็มีประโยชน์มากด้วยสำหรับเอาไว้แบบให้ฆาตกรแม่งเล่นยากคือแบบยากชิบหายอ่ะ กูคิดสภาพดีในเซิร์ฟแม่งมี Taph ห้าตัวกูบอกเลยร้องไห้เฮียเป็นฆาตกรกูออกเกมแล้วงั้นอ่ะ แบบเอ skill นะ แบบโดยเฉพาะไอ้พวกที่มันวิ่งช้าอย่างจอห์นโดกับไอ้นี่ เอ็กซ์ วัน ที่จะมี skill เอ่อ speed น้อยกว่าชาวบ้านอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะกูบอกเลยโดนอย่างนี้ทีแม่ง slow สองสี่วิไม่ขำนะเว้ย แถมโดนเปิด map อีกใครอยู่ใกล้ๆมันก็วิ่งหนีได้ทันอ่ะ คือเป็นตัวละครที่แบบ ช่วยเพื่อนได้ดีอ่ะคืออาจจะดีกว่า อ่าพวกตัวอย่าง engineer ก็ได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนั้นก็อีกอันนั้นมันก็คนละกรณีนะมันคนละสไตล์กันอันนั้นมาสร้างป้อมปืนอะไรนี่มันวางกับดักก็ คงจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้แต่ที่นะครับตัวอย่างนี้คือตัวละครที่สามารถกวนตีน hunter ได้และจะทำให้ hunter เล่นยากขึ้นแบบยากเกินไปยากเกินเหตุด้วย คุณเห็นไหมแบบแบบเจสันวิ่งไล่ผมอยู่ดีเจอระเบิดทีแม่งหน้าหันเลย ก็นะผมก็แต่ละคนก็จะคุณคิดเห็นไงกับตัวละครใหม่อย่าง Taph ก็คิดไว้ใต้คอมเมนต์ได้ผมมาคุยกันได้นะฮะก็ จะสองร้อย sub แล้วขอบคุณที่ติดตามครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย